สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮอร์โมน EP 3 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่แถวหน้าเสาธง ผอ.ประกาศว่าผลคัดเลือกนักเรียนที่เป็นตัวแทนถือพานไหว้ครู ก็คือขวัญและวิน นักเรียนทุกคนก็พากันตบมือเฮลั่นเลย ตัดมาที่บนห้องเรียน ขวัญกับวินก็ถกเถียงกันเรื่องไอเดียพานไหว้ครู ขวัญอยากได้ความเป็นไทย แต่วินบอกว่าแบบนั้นมันจะซ้ำๆเดิมๆเหมือนทุกคนที่ทำ เขาอยากได้แบบตลก เพราะมันดูเป็นสากล ทั้งคู่ก็ยกเหตุผล108 พันเก้ามาเถียงกันสุดท้ายวินก็บอกว่ามันเสียเวลา ถ้าใครเห็นด้วยกับขวัญก็ทำพานขวัญ ส่วนใครที่เห็นด้วยกับวินก็มาทำพานวิน แยกกันไปเลย จะได้ไม่ต้องมาเถียงกัน เพื่อนๆก็พากันเห็นด้วย แล้วก็เริ่มวางแผนทำพานกัน มาทางตาขับรถที่พ่อเพิ่งซื้อให้มาโรงเรียน ไม่ค่อยจะเห่อสักเท่าไหร่ ตาเดินมาถึงหน้าห้องก็หยุดชะงักมองเต้ย แล้วก็เดินเข้ามานั่ง เต้ยก็ชวนตาคุยถามว่ามาสายเหรอ โดนทำโทษไหม ทำการบ้านเสร็จหรือยังแต่ตามันก็ไม่ตอบเหมือนคนไม่มีปาก เตยก็ยังไม่หยุดความพยายามบอกตาว่าถ้าการบ้านยังไม่เสร็จ ก็อย่าลืมเอาไปส่งที่โต๊ะครูนะ สักพักตาก็ลุกขึ้นไปยืมลิควิดเมย์ ทั้งๆที่ปกติตาจะยืมเต้ยตลอด ทำเอาเต้ยถึงกับพูดไม่ออกแล้วก็หันไปมองลิควิดตัวเองทันที ตอนเลิกเรียนบักไผ่มันก็เดินมาซื้อน้ำหน้าโรงเรียน สไปซ์กำลังจะกลับบ้านก็เดินมาเห็นไผ่พอดี แล้วก็เดินไปจ่ายค่าน้ำให้ไผ่สายเปย์จริงๆ ไผ่ก็พยายามจะเอาเงินให้สไปซ์แต่สไปซ์ก็ไม่เอา แล้วก็ถามไผ่ว่าทำไมถึงไม่บอกพี่เป๊กเรื่องที่เห็นเธอโซเดมาคอมในห้องน้ำ แต่ไผ่บอกว่าเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา สไปซ์ก็ขอบคุณไผ่ทันใดนั้นเอง ไอ้หน้าไก่อ่อนที่โดนไผ่ตบเข็มไปวันนั้นก็วิ่งเข้ามาต่อย พร้อมกับพวกอีกเป็นกองร้อยเลยเอาซะไผ่นอนงงในดงตีนเลยทีเดียว แล้วไอ้หน้าไก่อ่อนก็ดึงเข็มโรงเรียนของไผ่ไปเหมือนกัน ตัดมาที่ห้องพี่เป๊ก ทุกคนก็มานั่งมองสภาพไผ่ที่โดนกระทืบมาแบบหน้าไม่พอแผล พี่เป๊กก็หัวร้อนมากบอกว่าถ้าครั้งหน้าเจอพวกมัน เขาไม่เอาไว้แน่ กลางดึกทุกคนก็เมาหลับกันหมด สไปก็ตื่นขึ้นมาลุกไปหาไผ่ที่ระเบียง เธอถามไผ่ว่าทำไมถึงไม่นอนพัก แล้วก็ถามไผ่ว่าเห็นอยู่กับพี่เป๊กมาตั้งนานเจอหน้าก็บ่อย ทำไมเราไม่ค่อยคุยกันแต่ไผ่ก็บอกว่าเขาไม่รู้จะคุยอะไร สไปก็ออกไลน์ทันที ถามไผ่ว่าเธอน่ารักไหม ไผ่ก็อ้ำๆอึ้งๆต่อไปว่าก็ดี สไปก็ถามต่ออีกว่าเธอสวยไหม ไผ่ก็ถึงกับมองหน้าเลย สไปก็ถามต่ออีกว่าใครสวยที่สุดในชีวิตของไผ่ แต่ไผ่บอกว่าเขาดูไม่เป็น สไปก็แซวหาว่าไผ่เป็นตุ๊ด แล้วก็จับมือไผ่มาจับที่หน้าเธอ แล้วก็เอามือเธอไปจับที่หน้าไผ่ด้วยพร้อมก็บอกว่าให้มองหน้าเธอ แล้วก็ถามเหมือนเดิมอีกว่าตอบได้หรือยังว่าเธอสวยไหม หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปนั่งในห้องน้ำ แล้วก็เริ่มโบ๊ะบะกัน ตอนเช้าแก๊งหัวหลิมแต่งตัวจะไปโรงเรียนแล้วก็ช่วยกันเก็บห้องอยู่แต่พี่เป็กก็บอกว่าให้ทุกคนไปโรงเรียนเดี๋ยวเขาเก็บเองตัดมาที่โรงเรียนต๊อปมันก็มาถ่ายรายการบอกว่าเป็นข่าวเช้าที่เขาล่ำลือกันว่ามีคนแอบมาโซเดมาคอมกันในห้องเรียนพร้อมกับพามาดูสถานที่เกิดเหตุแล้วคนที่เล่าเรื่องก็คือดาวนั่นเองเธอเอาหมวกเอาแว่นมาปิดบังใบหน้าแล้วก็ให้สัมภาษณ์เอาซะไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาทางฝั่งของแก๊งขี้นินทาพวกเธอก็คุยกันถึงเรื่องคลิปของต๊อปที่ทำข่าวเกี่ยวกับคนโบ๊ะบ๊ะกันแล้วก็สันนิษฐานว่าเป็นสไปแน่นอนบักไผ่ที่นอนฟังเพลงอยู่ตรงนั้นได้ยินก็ถึงกับลืมตาหันมาฟังทันทีตัดมาในห้องเรียนของเต้ยเธอเดินเข้ามาพบว่าต้าหายไปแล้วคนที่มานั่งข้างๆแทนต้าก็เป็นไอ้หนุ่มแว่นหน้าเหมือนโนบิตะชื่อว่าสมพงษ์มานั่งแทนนั่นเองทำเอาเต้ยงงมากว่าต้าหายไปไหนแล้วเธอก็ถามสมพงษ์ว่าทำไมถึงมานั่งนี่สมพงษ์ก็บอกว่าต้าขอแลกที่พร้อมกับหยิบ figure วันพีซที่ต้าเคยให้ขึ้นมาเล่นด้วยเต้ยก็หัวร้อนมากลุกไปหาต้าแล้วถามว่าจะเอาแบบนี้ใช่ไหมแล้วเธอก็เดินกลับไปนั่งที่ด้วยความโมโห ตัดมาหลังตึกพี่เป๊กก็รู้เรื่องข่าวเช้าทั้งหมดแล้วก็ตบสไปซ์หน้าสั่นไปทีนึงไผ่ก็รีบวิ่งมาห้ามทันทีแต่พี่เป๊กก็ไม่ฟังสักพักแก๊งหัวหลิมก็จับตัวไอ้หนุ่มในข่าวเช้ากับสไปซ์มาให้พี่เป๊กพอดีพี่เป๊กก็ให้แก๊งหัวหลิมกระทืบสั่งสอนทันทีสไปซ์ก็บอกว่าให้ทุกคนหยุดพร้อมกับบอกว่าไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ได้โบ๊ะบ๊ะกับเธอเพราะมันไม่มีถุงยางพี่เป๊กได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ด่าสไปซ์ไม่ยั้งแล้วก็เดินหนีไปหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันขึ้นไปบนหอประชุมเพราะว่ามีงานไหว้ครูนั่นเองวินมันก็เอาอีกแล้วมันใส่วิกผมสีเหลืองคานมันก็เป็นตัวตลกทำเอาคนมองกันทั้งโรงเรียนเหนื่อยกับมันจริงๆครูนิพนธ์ก็มองตามวินไม่หยุดตอนเลิกเรียนวินหมอกและต้ากำลังจะกลับบ้านแต่หมอกก็บอกว่าวันนี้เขาจะขอแยกตัวไปก่อนเพราะว่าจะไปหาแฟนเขาที่เพิ่งคบกันชื่อว่ามิ้นทำเอาวินกับต้างงเลยว่าไปมีแฟนตอนไหนมาทางไผ่เขาเดินมาหลังตึกก็เจอสไปนั่งอยู่เขาก็หันหลังเดินกลับไปทันใดนั้นเองสไปก็หันไปเจอไผ่พอดีแล้วก็เรียกให้ไผ่มานั่งด้วยกันก่อนพอไผ่มานั่งสไปก็ถามว่าไผ่ไม่โกรธเธอหรอเธอแรดจริงๆใช่ไหมไผ่ก็ไม่ยอมตอบอยู่ๆก็มีคนโทรมาหาไผ่บอกให้ไผ่ไปที่สยามด่วนวางสายเสร็จไผ่ก็รีบวิ่งหน้าตั้งไปทันทีสไปเธอก็วิ่งตามไปแบบงงๆไผ่กับสไปมาถึงก็เจอพี่เป๊กกับแก๊งหัวหลิมกำลังกระทืบไอ้หน้าไก่อ่อนอยู่พี่เป๊กก็บอกว่าเขายกไอ้หน้าไก่อ่อนให้ไผ่จัดการไผ่ก็ไม่รอช้าเพราะว่าแค้นมากกำลังจะใช้วิชาแม่ไม้มวยไทยใส่แต่ตำรวจก็เข้ามาพอดีทำเอาวิ่งหนีกันกระเจิงหมดเลยไผ่หันกลับไปก็เห็นไอ้หน้าไก่อ่อนกำลังฉุดสไปไปไผ่ก็รีบวิ่งลงมาช่วยทันทีทั้งสองคนก็ใส่กันไม่ยั้งทั้งหมัดเท้าเข่าศอกแล้วก็เป็นฝ่ายของไผ่ที่เอาชนะไปได้หลังจากนั้นไผ่ก็นั่งแท็กซี่มาส่งสไปที่คอนโดสไปก็ชวนไผ่ขึ้นไปทำแผลบนห้องก่อนแล้วค่อยกลับไผ่ด้วยความที่ไม่ค่อยอยากไปก็ตกลงขึ้นไปกับสไปทันที ขึ้นมาถึงสไปก็ทำแผลให้ไผ่พร้อมกับบอกว่าขอบคุณนะแล้วทั้งคู่ก็เริ่มโบ๊ะบ๊ะกันอีกแล้วคืนวันนั้นไผ่กับสไปก็นอนคุยกันแล้วเหมือนทั้งคู่จะเริ่มมีใจให้กันพอไผ่หลับสไปก็ตัดสินใจพิมพ์ไปบอกเลิกพี่เป็กทันทีเช้าวันต่อมาไผ่ก็ยืนรีดเสื้อเตรียมตัวจะไปโรงเรียนกับสไปอยู่ๆแม่สไปก็เปิดห้องเข้ามาทำเอาทั้งคู่ถึงกับช็อกเลยทีเดียวสไปก็รีบแนะนำไผ่ให้แม่รู้จักทันทีบอกว่าเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเป็นตุ๊ดด้วยไผ่ก็ถึงกับทำท่าแต๋วแตกสวัสดีแม่สไปไปทำไปได้แม่สไปก็ทำหน้าเหมือนดูออกว่าไม่ใช่ตุ๊ดแล้วก็บอกทั้งสองคนว่าเดี๋ยวไปส่งขึ้นมาบนรถแม่ก็มองสไปและไผ่พร้อมกับอมยิ้มไปด้วยมาถึงโรงเรียนไผ่ก็จับมือสไปเดินข้ามถนนแต่พอเห็นในพวกแก๊งหัวหลิมไผ่ก็รีบปล่อยมือออกจากสไปทันทีสไปก็รีบเดินออกไปตัดมาตอนพักกลางวันไผ่นั่งกินข้าวอยู่คนเดียวก็มีสาวคนนึงเดินมาขอนั่งด้วยแล้วก็ถามไผ่ว่าฟังเพลงอะไรอยู่ไผ่ก็บอกว่าฟังเพลงวงที่เขาชอบอยู่เธอเคยฟังไหมสาวคนนี้ก็ตอบว่าเคยเขาชอบมากไผ่ก็ดีใจที่มีคนชอบเหมือนกันเพราะมีแต่เขากับต้าที่รู้จักไผ่ก็ถามอีกว่าชอบเพลงไหนผู้หญิงก็ตอบว่าชอบหลายเพลงเลยไผ่ก็ถามต่อว่าเพลงไหนยกตัวอย่างมาสักเพลงได้ไหมสาวคนนี้ก็ถามต่อว่าไผ่อยากรู้อัลบั้มไหนไผ่ก็ทำหน้างงๆแล้วก็บอกไปว่าอัลบั้มแรกสาวคนนี้ก็ตอบว่าเพลงแรกในอัลบั้มพร้อมกับถามไผ่ว่าชอบอัลบั้มไหนไผ่ก็ตอบว่าวงนี้มันมีอัลบั้มเดียวทำเอาสาวคนนี้หน้าแตกเลยเกือบจะดีอยู่แล้วมาทางสไปซ์ที่มานั่งมองไผ่กับสาวคนนั้นอยู่ข้างหลังก็เหมือนจะหึงๆด้วยตัดมาที่ห้องสมุดสไปซ์ก็มาโบกมือเรียกไผ่ในขณะที่ไอ้แก๊งหัวหลิมมันหลับกันอยู่ไผ่ก็รีบเดินไปหาสไปซ์ทันทีสไปซ์แอบส่งกระดาษเขียนข้อความให้ไผ่ว่าเย็นนี้ไปดูหนังกันไหมถ้าโอเคให้ทำปากจูไผ่ก็ถึงกับยิ้มเลยแล้วก็ทำปากจูขึ้นมาคนอะไรทำปากจูยังเท่เลยตอนเย็นสไปซ์ก็ดีใจกำลังจะกลับบ้านเตรียมไปดูหนังกับไผ่แต่ก็มาเจอพี่เป๊กมาจอดมอไซค์รออยู่หน้าโรงเรียนมาถึงห้องพี่เป๊กสไปซ์ก็ฟืดฟัดไปหมดพี่เป๊กก็ถามว่ายังไม่หายโกรธเขาอีกหรอมาทางฝั่งของไผ่ที่ยังไม่รู้ตัวว่าสไปซ์โดนพี่เป๊กรับไปแล้วก็บอกเพื่อนๆว่าวันนี้เขามีนัดแต่เพื่อนๆก็บอกว่าวันนี้วันเกิดพี่เป๊กให้ไปพร้อมกันไผ่ก็ถึงกับหน้าเสียเลยพอทุกคนมารวมตัวเตรียมจะฉลองกันพี่เป๊กและสไปซ์ก็เกิดเถียงและทะเลาะกันขึ้นมาจนสไปซ์โกรธแล้วก็เดินออกจากห้องไปพี่เป๊กก็บอกทุกคนว่าอย่าไปสนใจให้กินกันต่อคืนนั้นทุกคนก็หลับกันหมดเหลือแต่ไผ่กับพี่เป๊กที่เมาอยู่พี่เป๊กก็ระบายกับไผ่ว่าเขาไว้ใจไผ่มากที่สุดและอยากให้ไผ่เป็นคนดูแลเพื่อนๆทุกคนแต่ไผ่ก็เงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาพี่เป๊กก็ถามไผ่ว่าเป็นอะไรแล้วก็ลุกเดินขึ้นไปต้มมาม่ากินทันใดนั้นเองไผ่ก็บอกพี่เป๊กว่าเขากับสไปซ์ แต่ยังไม่ทันพูดอะไรเขาก็ร้องไห้ออกมาบอกว่าเขาขอโทษ พี่เป็กก็ถึงกับหยุดต้มมาม่าแล้วหันกลับมาถามไผ่ว่านานหรือยัง แล้วบอกให้ไผ่ยืนขึ้น พี่เป็กด่าไผ่ยับเลยว่าคิดอะไรอยู่ถึงทำแบบนี้ แต่ไผ่บอกว่าเขาชอบสไปซ์จริงๆ พี่เป็กก็ตบหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ด่าไผ่เสียงดัง พร้อมกับไล่ไผ่ออกไป แก๊งหัวหลิมได้ยินเสียงก็พากันตื่นขึ้นถึงกับส่างเมากันเลยทีเดียว พี่เป็กบอกไผ่ว่าให้เอาสไปซ์ไป แต่หลังจากวันนี้เราขาดกัน ตัดมาที่ไผ่มาหาสไปซ์ที่ห้อง เธอเปิดประตูออกมาพร้อมกับถามไผ่ว่าไปมีเรื่องกับใครมา ไผ่ก็ไม่ตอบแล้วก็เข้าไปกอดสไปซ์ทันที เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์ เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับฮอร์โมนตอนที่ 3 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย